แต่ไบรตันเองก็เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เด็ดขาด มีโอกาสลุ้นตลอดเวลาเจอกับทีมยักษ์ใหญ่เนี่ย กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13et Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับ ผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลย กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยวันนี้ผมมี 3 คู่เด็ดๆจากทางพรีเมียร์ลีกและฝั่งลาลิกาสเปนมาฝากกัน จะเป็นคู่อะไรกันบ้างไปรับชมกันครับ คู่แรกนะครับมาเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกกันก่อนเลย ไบรตันเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้เตะกันในเวลาตี 2ก็เช่นเคยนะครับ มาเริ่มกันที่ผล 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมที่ได้มาพบเจอกันเลย แมนซิตี้นะครับเอาชนะไปได้ 3 นัด และไบรตันเอาชนะไปได้ 2 นัด ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ สลับกันแพ้สลับกันชนะเลยสำหรับ 5 นัดนี้ ไม่รอช้านะครับ มาต่อกันด้วยฟอร์ม 5 นัดของเจ้าบ้านอย่างไบรตันกันก่อนเลย โดย 5 นัดหลังสุดของไบรตันชนะไป 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดก็เอาชนะทีมตกชั้นอย่างเซาท์แฮมป์ตันไปได้นะครับ ด้วยสกอร์ 3-1 ก็แอบเศร้าอยู่นิดๆนะเซาท์แฮมป์ตันตกชั้นแล้วก็ ไม่นอกเรื่องครับ มาต่อกันเลยที่ฟอร์มของแมนซิตี้ โดย 5 นัดหลังสุด ชนะไป 4 เสมอ 1 โดยนัดล่าสุดนะครับก็เอาชนะเชลซีไปได้ ด้วยสกอร์ 1-0 ก็สำหรับนัดนี้นะครับแมนซิตี้ก็เอาตัวสำรองลงเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ เกือบค่อนทีมเลยก็ว่าได้นะ ก็เรียกได้ว่ากองแพนไปที่นั่งสำรองก็ตัวเด็ดๆเก่งๆนั่งอยู่มานั่งสำรองกันเพียบเลยนะครับ ก็เชลซีก็ต้านไม่ไหวครับ แพ้ให้กับแมนซิตี้ไปก็เป็นแมนซิตี้นะครับที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 สำหรับคู่นี้นะครับไบรตันเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้เนี่ย ผมก็คิดว่าแมนซิตี้นะครับน่าจะพักตัวหลักบ้างเหมือนอีกเช่นเคยเหมือนนัดที่เจอเชลซีเลยที่ผ่านมาขออภัยนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้ทีม drop ลงเลยนะครับ ก็รักษาฟอร์มไม่ได้ แต่ไบรตันเองก็เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เด็ดขาด มีโอกาสลุ้นตลอดเวลาเจอกับทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยอย่าง ไบรตันเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน แต่ผลของสกอร์คู่นี้นะครับ ผมก็ให้ขาดกันไม่มากนะ ผมให้ทางฝั่งแมนซิตี้นะครับที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่า ระหว่างไบรตันกับแมนซิตี้เนี่ยใครจะชนะกี่ลูกบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะครับ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันด้วยนะครับผม แล้วมาต่อกันที่คู่ที่ 2 นะครับ มาทางฝั่งของลาลิก้าลีกกันบ้าง เรอัลมาดริดเปิดบ้านพบกับราโย บาเยกาโนเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ก็มาดูผลของ 5 นัดที่ทั้งคู่ได้มาพบเจอกันเลยนะครับ เป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับ เอาชนะไปได้ 3 นัด และบาเยกาโนเอาชนะไปได้ 2 นัด มาต่อด้วยฟอร์ม 5 นัดของเรอัลมาดริดเลยนะครับ โดย 5 นัดหลังสุด ชนะไป 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 ซึ่งนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับทางบาเลนเซียนะครับ ด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของราโย บาเยกาโนก็ออกเสียงยากหน่อยนะครับ ชนะไป 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเอสปันยอลไปได้ด้วยสกอร์ 1-2 นะครับ ส่วนในคู่นี้นะครับ แน่นอนว่าดูเหมือนราชาชุดขาวอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยจะมีภาษีที่ดีกว่าพอสมควรเลยนะ แต่ก็ดูเหมือนฟอร์มจะ drop ลงไปหน่อยนึงนะ เพราะว่าบุกไปแพ้บาเลนเซียมา 1-0 นั่นเอง แต่ทางราโย บาเยกาโน่เนี่ยเองนะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เอาชนะทีมอย่างบาร์ซ่ามาได้ด้วยเมื่อเดือนที่แล้วปลายเดือนที่แล้วนี่เลย ก็แต่ยังไงผมก็ให้คู่นี้นะครับ ให้เรอัลมาดริดนะครับ เอาชนะไปได้ ก็น่าจะกู้ฟอร์มกลับมาได้นะครับ ด้วยสกอร์ 1-0 เป็นเรอัลมาดริดนะครับ ชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 และคู่สุดท้ายของเราในคลิปนี้ ก็ยังอยู่ที่ลาลิก้านะครับ บียาเรอัลเปิดบ้านพบกับคาดิสเตะในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง คู่นี้นะครับน่าสนใจตรง 5 นัดหลังสุดที่ได้มาพบเจอกันเนี่ยแหละ เพราะว่าชนะกันไปคนละนัดหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เสมอกันไป 3 นัด เรียกได้ว่ากินกันไม่ค่อยลงเลยนะ เสมอ 3 ชนะคนละ 1 เนี่ย ก็มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบียาเรอัลกันก่อนเลยนะครับ ชนะไป 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดก็ บุกไปชนะคิโลนามาได้ด้วยสกอร์ 1-2 และฟอร์ม 5 นัดของคาดิสกันบ้างนะครับ โดย 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดก็เอาชนะบายาโดลิดมาได้ด้วยสกอร์ 2-0 สำหรับคู่นี้นะครับ ผมก็ให้บียาเรอันนะครับ เอาชนะด้วยฟอร์มที่ดีกว่า แถมเล่นในบ้านของบียาด้วย สำหรับคู่นี้นะครับ ผมก็ให้บียาเรอันนะครับ ชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าแต่ละคู่เนี่ยผลการแข่งขันจะเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ ทายผลกันได้ ทักทายกันได้พูดคุยกันได้นะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ